สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเดิมนะพี่นะ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า จ้าพี่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ นัดมีเบอร์เดียวนะพี่นะ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เราจะเป็นเพื่อนกันเลยนะจ๊ะ จ้ะพี่พระเครื่องนะคะ มีมาให้พี่เลือกซื้อเช่าหาทุกวันนะจ๊ะพี่ ชมองค์แรกกันก่อนเลยนะคะพี่ค่ะ องค์แรกนะคะเป็นรัตนะนะพี่นะ รัตนะสังกระจาย รัตนะพิมพ์อุ้มบาทนะพี่นะ ด้านหน้าองค์ท่านจะมีบาทน้อยๆหนึ่งนะพี่นะ เดี๋ยวพี่ชมดูนะ ขนาดหน้าตักนะจ๊ะ อยู่ที่ห้านิ้วแน่นอนจ้ะพี่ หน้าตักองค์พระอยู่ที่ห้านิ้วนะ เดี๋ยววัดขนาดก่อนนะ จะให้ยกให้พี่ชมนะ ห้านิ้วนะ ความสูงขององค์พระนะจ๊ะ อึ๊บ มีน้ำหนักนะพี่ น้ำหนักน่าจะประมาณโลนิดๆเลย อยู่ที่แปดนิ้วนะจ๊ะพี่ แปดนิ้วนะคะ แปดนิ้วนะคะ แปดนิ้วนะพี่นะ ตามในกล้องเลย แปดนิ้วนี่ สวยงามเลยค่ะพี่ ใต้ฐานนะ เป็นดินไทยเก่าๆนะพี่นะ แบบนี้เลย สีดำๆแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ ตรงนี้เป็นลงทองมาแบบนี้นะคะพี่เนาะ นี่เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลย พระสังกัจจายนะพี่นะ เขาบอกว่าในบ้านมีพระสังกัจจายจะดีมากเลยนะคะ ถ้าบูชาพระสังกัจจายไว้นะคะ พี่จะดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ พี่สวยงามสวยสมบูรณ์ไม่ได้ซ่อมตรงไหนเลยนะคะ พี่องค์พระสวยมากจริงๆจ้ะ ราคานะคะ พี่อยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่ ค่าจัดส่งไปทางบกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะจ้ะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะพี่นะ สำหรับพี่ท่านใดอยากเช่าหานะจ๊ะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะพี่ จ้ะพี่ ต่อมาเรามาชมพระเครื่ององค์เล็กๆนะจ๊ะพี่ องค์ละหกร้อย โปรโมชั่นซื้อจับคู่เหลือ หนึ่งพัน นะจ๊ะ จะส่งไปทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทสำหรับพระเครื่องนะจ๊ะ เริ่มที่องค์แรกก่อนเลยนะพี่นะ องค์แรกนะจ๊ะพี่ ขออนุญาตซูมนะ เป็นพระหูยานลพบุรีนะคะพี่ขา นี่จ้ะ เป็นชิ้นเงินนะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะ นี่ เป็นพิมพ์ เป็นชิ้นเงินพี่นะ หูยานลพบุรีนะพี่ นี่หน้าสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ รอยยิ้มนะ สวยงามเลยนะจ๊ะพี่ นี่ องค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทนะ ต่อมานะคะพี่ เป็นพระนาคปกพี่ สภาพใช้อะพี่เนาะ นี่ พระเหลือเท่านี้เลยนะคะพี่นะ ของเก่าอะพี่ เก่าแบบนี้เลย ถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะ ฝากนัดใส่กรอบได้เลยพี่ ได้ความเก่าความสวยเลยพี่นี่ นะ นะจ๊ะพี่ นักปกนะ หกร้อยเช่นกันนะคะ พี่หา หกร้อยเช่นกันนะ <coughs> ต่อมานะคะ พี่เป็นพระร่วงนะคะ พี่ พระร่วงนั่งหลังลิ่มนะคะ พี่ขา นี่ครับ พี่เบ้าเดิมๆเลยนะจ๊ะ เป็นแบบนี้นะ นี่ ด้านหลังจ้ะพี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะพี่ขา ใต้ฐานจ้ะพี่นี่จ้ะ นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะสวยงามนะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อคล้ายๆเนื้อขันนะพี่นี่ ออกวัดท่ามะไฟนะพี่นะ จ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ นะคะพี่ขาหกร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่ซื้อจับคู่ได้เลยนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ หมากเป้งหรือเปล่าคะไม่แน่ใจเป็นเนื้อสำริดนะพี่นะออกเขียวๆแบบนี้พี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้เป็นของเก่านะพี่นะนี่ เก่ามากเลยนะคะ จ้ะพี่ ที่หกร้อยเช่นกันจ้า ต่อมาเป็นหลวงพ่อทองนะพี่นะ หลวงหลวงพ่อทองพี่นี่ หลวงปู่ทองนะพี่นะนี่ วัดเขากบพี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะ มีรอยจานนะพี่นะใต้ฐานมีรอยเหล็กจานแบบนี้นะจ๊ะพี่เห็นไหมนี่รอยเหล็กจานนะพี่นะ สวยงามเลยจ้ะพี่นะนี่จ้ะ เก่าแบบคลาสสิกคลาสสิกนะพี่นะนี่หกร้อยจ้ะต่อมาเป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแก้ว เหรียญหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยนะคะพี่เป็นเหรียญ แบบนี้จ้ะ หกร้อยเช่นกันนะคะพี่ขาหกร้อยหกร้อยนะพี่ซื้อจับคู่ได้เลย จับคู่จะเหลือที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขาต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงินมีสององค์นะพี่นะอันนี้องค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งนะคะพี่อันนี้ เป็นพิมพ์นี้เดี๋ยวเป็นพิมพ์นิยมค่ะพี่ขา พิมพ์นิยมเนาะนี่จ้า เบ้าประกบสวยๆเลยพี่นี่ พิมพ์นิยมนะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้านี่จ้าพี่ นี่จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่สวยงามพี่ นะมีซอก เก่าๆนะพี่นะ องค์ที่สองเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่อวนลำบึกสวยงามเช่นกันนะพี่นะ ขี้ตานะคะนี่จ้ะ พระเก่าเนาะพี่เนาะก็ตามสภาพเลยใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ ใต้ฐานจะสวยๆแบบนี้ นะคะพี่หกร้อยเช่นกันนะจ๊ะ โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยหมดแล้วนะพี่ต่อมามาชมองค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะเริ่มที่เหรียญนี้ก่อนเลยพี่ อันนี้เป็นเหรียญเลี่ยมเปิดนะพี่นะเปิดหน้า เลี่ยมเปิดแบบ ของสมัยเก่าอ่ะโบราณโบราณหน่อยพี่ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะพี่นะ วัดบ้านแจ้งนะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะคะพี่ขาจ้ะเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะจ๊ะอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆเลยพี่ ชัยวัฒน์นะคะพี่ไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่จ้ะอันนี้ เหมือนเขาเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองมานี่แหละพี่เขาแกะออกเนาะจะเห็นรอยแกะออกเลยจ้ะพี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่สวยงามนะพี่นะองค์นี้นะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะ หลวงปู่ทวดพี่หลวงปู่ทวด เตารีดนะจ๊ะนี่จ้ะชัดเจนเลยพี่ สวยงามชัดเจนเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้แหละพี่เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ไข่นะพี่เนาะ ปิดตาหลวงปู่ไข่ลงทองมาสวยพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะ ที่ท่านใดชื่นชอบพระปิดตานะองค์นี้สวยงามเช่นกันด้านหลังมียันแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่เจ็ดร้อยเท่านั้นนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับหลวงปู่ไข่นะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนาะ นี่จ้าเหรียญหลวงพ่อกวย ทองฝาบาทนะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะพี่นะนี่ เป็นเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยพี่เลี่ยมโบราณแบบนี้เลยพี่เหรียญนี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นปากน้ำนะองค์นี้สวยมากพี่ สมเด็จปากน้ำนะคะพี่นี่องค์เล็กๆแต่ข้างหลังสวยมากพี่ดูดิ ข้างหลังชัดเจนสวยงามแบบนี้เลยสำหรับพระปากน้ำนะพี่นะ <coughs> ขออภัยนะจ๊ะพี่พอดีนะ ป่วยพี่พี่โลกฝนตกทุกวันนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยจ้ะ อ่าต่อมาพี่มาชมเหรียญนะพี่เหรียญเหรียญเหรียญ นี่จ้า นี่ หลวงพ่อฟั่นนะคะพี่นี่ พระอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้สวยนะพี่และข้างบนสุดเป็นพระพุทธนะจ๊ะเหรียญนี้สวยงามเลยนะจ๊ะพี่ ปีหนึ่งเจ็ดนะจ๊ะพี่พี่ศูนย์เจ็ดนะพี่นะนี่ ทำขามชัดเจนแบบนี้เลยขออนุญาตเรียกเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะจ๊ะพี่นะจ้ะเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะเจ็ดร้อยนะ เหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะจ๊ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่จ้ะ ของพิษโลกนะพี่นะสวยงามพี่ สวยงามมากเลยจ้ะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะคะพี่หานี่คุณแม่ชีนะคะพี่นี่เป็นเหรียญคุณแม่ชีบุญ บุญเรือนนะคะโตบุญเติมนะพี่นะนี่เป็นเหรียญ คล้ายๆเหรียญลมดำนะพี่นะทองแดงลมดำนะพี่เนาะด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะจ๊ะ ยันตรงหมดเลยนะจ๊ะพี่นี่ สวยมากจ้ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อย นะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการละเจ็ดร้อยนะยังเหลืออีก สองสามรายการพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลวงพ่อหอมพี่เหรียญนี้ก็สวย เป็นเหรียญเก่าพี่ โหเก่ามากนะ ซีลเก็บไว้อย่างดีเลยพี่เหมา ได้มาแบบนี้เลยเหรียญนี้นะคะเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่อันนี้เป็นขุนแผนเนาะพี่เนาะ ขุนแผน สวยงามเช่นกันนะจ๊ะพี่ คนง่ายๆนะพี่เนาะใส่เชือกล่มตรงนี้คล้องคอได้เลยพี่นี่ ขุนแผนนะพี่นี่ เมตตาเนาะพี่เนาะนี่เจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ชมนี่จ้ะ ชินราชนะคะพี่องค์นี้นะ อินโดจีนนะพี่นะความเก่านี่ เก่ามากนะจ๊ะนี่ เก่าอ่อนช้อยสวยงามใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ชินราชนะคะพี่มีทั้งรุ่นที่มีโค้ดและไม่มีโค้ดนะคะพี่ นะมีทั้งทั้งสองรุ่นนะรุ่นนี้ไม่มีโค้ดนะจ๊ะพี่แต่สวยงามนะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะ ต่อมานะจ๊ะเป็นห้วยเขนพี่หลวงพ่อเงินเนี่ยแหละพี่ออกวัดห้วยเขนพี่ชมให้ดีนะองค์นี้สวยนะ เนี่ย ใต้ฐานยังมีรอยอย่างเงี้ยจ้ะพี่ สวยอยู่นะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้นัทหน่อยนะจ๊ะพี่คนติดตามยังน้อยมากเลย ต่อไปเราไปที่องค์ละเก้าร้อยกันนะจ๊ะพี่แป๊บหนึ่งนะ <coughs> นี่ก่อนพี่ หลวงพ่อปาน นี่ อ่างทอง ได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นพระพร้อมใบเนาะ พร้อมใบพร้อมกล่องแบบนี้เนี่ยแป๊บหนึ่งนะ นี่หลวงพ่อปานนะพี่นะปัดรับเนื้อดิน เดี๋ยวขอแป๊บนึง จ้ะ ไก่สามเส้นนะคะพี่ เก่านะพี่นะได้ความเก่าทีนี้เก้าร้อยนะพี่นะ นี่เก้าร้อยได้ความเก่าพี่เก่ามากเลยเก้าร้อยนะจ๊ะจ้ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นพระรอด นะพี่นะ ตลับเป็นตลับชุบนาคนะคะพี่ไม่ได้ลอกง่ายๆนะคะพี่ตลับรุ่นนี้ขายดีนะร้านนัดมี นี่จ้ะนี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก้าร้อยจ้ะ ต่อมาเป็นพระซุ้มกอนะพี่นะไปเร็วหรือยังไงขอภาพเพิ่มเติมจากนัดได้เลยซุ้มกอนะพี่นะ มีกูแล้วไม่จนนะจ๊ะพี่นี่เราก็ต้องทำมาหากินด้วยนะพี่เนาะ <laughs> จ้ะ เก้าร้อยเช่นกันจ้ะ ต่อมานะคะพี่ขานี่องค์นี้สวยนะพี่นี่เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่พี่ชมดูได้เลยนี่ตรงซอกระหว่างนี้นะคะพี่ตามตำราเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ชัดเจนพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะ ใต้ฐานนะพี่นะ อุดผงนี่อุดผงแบบนี้พี่ อุดทองอ่ะพี่นี่อ่าอุดทองเนี่ย จ้ะพี่องค์นี้นะคะพี่ขาจ้ะ เก้าร้อยจ้ะ นะ เล็บหมีนี่พี่เครื่องรางของทนสิทธิ์อย่างดีเลยเล็บหมีนะจ๊ะพี่เล็บหมีนี่จ้าเล็บหมีนะเก้าร้อยจ้ะพี่นี่เป็นเครื่องรางของทนสิทธิ์อันนี้เลี่ยมมาแล้วนะพี่นะขึ้นคอได้เลยนี่เล็บหมีนะ <coughs> หาไม่ได้ง่ายๆนะพี่เล็บหมี จ้ะต่อมาเรามาชมพระมีราคาหน่อยเนาะพี่เนาะเริ่มที่สมเด็จวัดระฆังองค์นี้ก่อนเลย ไม่ได้วัดระฆังพี่วัดเกตพูดผิดนี่องค์นี้สวยพี่ นี่ทองสีลงทองลงรักมาสวยงามมากเลยพี่เป็นของเก่านัดได้มาแบบนี้เลยนะคะวัดเกตนะคะพี่ขานี่ชมให้ชัดเจนก่อนนะจ๊ะพี่นี่ภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะสวยงามพี่องค์นี้นะสวยงามเช่นกันวัดเกตนะพี่นะถ้าพี่ท่านใดชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่สำหรับวัดเกตองค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย นะลดได้นะลดให้นะจ๊ะพี่พระบางทีมาราคาเต็มแล้วอะจ๊ะพี่ลดลำบากหน่อยต้องขออภัยนะบางรายการ ต่อมานะคะพี่ อันนี้เป็นวัดระฆังนะพี่นะเนื้อหาเก่ามากเลยพี่นี่วัดระฆังพี่ดูดิ พี่ท่านใดชอบเนื้อหาแบบนี้นะนี่องค์นี้ไม่น่าพลาด สวยงามเช่นกันสำหรับวัดระฆังองค์นี้นะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่วัดระฆังนะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะจ้ะ ต่อมานะคะพี่ยังเป็นสมเด็จอยู่นะองค์ที่สามนะเป็นวัดระฆังนะพี่นะ อี พี นี้พาเยอะหน่อยนะพี่ฟังให้จบนะพี่เนาะดูให้จบเนาะ อันนี้ลงทองมาสวยมากพี่ลงทองมาแบบนี้เลย อืมพี่ท่านใดชอบพระแบบนี้นะนี่ลงทองสวยงามแบบนี้เลยพี่ เนื้อหาสวยงามมากเลยนะจ๊ะนี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ชัดเจนเลยนะคะพี่นี่นัดพยายามซูมให้พี่เห็นชัดเจนเลยถึงไม่ได้ส่องกล้องแต่ว่าซูมให้พี่เห็นชัดๆเลยเนาะถึงองค์เนื้อพระแบบนี้เลยนะพี่เนาะนี่ นี่นี่นี่จ้ะหนึ่งพันสองร้อยองค์ที่สามนะจ๊ะพี่ต่อมานะจะไปที่พระที่มีราคาสูงหน่อยแล้วนะคะพี่เป็นเลี่ยมเงินเลี่ยมทองเนาะมีหลายรายการ <coughs> มีดก่อนดีกว่าพี่ นี่มีด เก่าๆแบบนี้ มีดสาริกานะคะพี่ สวยนะเนื้อหาเก่ามากเป็นงาทั้งหมดนะจ๊ะพี่บอกเป็นงาด้ามจับเป็นงานะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย องค์นี้กำลังสวยนะนี่ของสองห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ไม่หล่นหายแน่นอนนะคะพี่นะของเชือกหรือสร้อยสองห่วงขึ้นคอได้เลย หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็น เนี่ยจ้ะพี่ วัดบวรนะคะพี่ขานี่เป็นวัดบวรนะพี่เนาะ นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ใต้ฐานจะแก่เงินนะพี่นะ เก่าๆไม่เก่าหรอกพี่แต่ว่าความสวยอะเนาะนี่ตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยที่พี่เห็นเนี่ยตามซอกเนี่ยจ้ะจะเก่าๆแบบเนี้ยจ้ะเห็นไหมจ๊ะนี่จ้ะหนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะสำหรับองค์นี้หนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็น พระกิ่งนะคะพี่ กิ่งหรือชัยวัฒน์เนี่ยจ้ะพี่ไม่แน่ใจเป็นของคุณแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะ สวยพี่ หาไม่ค่อยเจอหาไม่ค่อยได้นะแบบเนี้ยพี่ นี่ แม่ชีบุญเรือนนะพี่นะนี่ ใส่ตลับขึ้นคอแล้วสวยจริงพี่องค์นี้นะ นี่จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ อันนี้พันเจ็ดนะจ๊ะพี่พันเจ็ดจะแพงกว่านะจ๊ะพี่ของมาแพงได้มาแพงเลย นะจ๊ะพี่ นี่ เจ้าของเขาปล่อยมาราคาเต็มแม็กเลย อยากได้กำไรนิดเดียวจริงๆพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้พันเจ็ดนะจ๊ะพี่ พันเจ็ดนะจ๊ะพี่จ๋านี่พันเจ็ด ต่อมานะคะปะเลี่ยมเงินเนาะพี่เนาะเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจปีสามสองถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะสามสองสามหนึ่งนี่แหละสุขใจพี่ สุขใจหมายถึงเราไม่ทุกข์ใจอะพี่นี่ สุขใจตลอดทั้งปีทั้งตลอดไป เลี่ยมเงินมาหนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจนะคะพี่ขา สองพันห้าร้อยบาทนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ขานี่หลวงพ่อพริ้งนะคะพี่หลวงพ่อพริ้งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพริ้งเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่นี่องค์นี้นะองค์นี้ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย แล้วก็นี่จ้า เสือจิ๋วสามห่วงนะคะ สวยๆเลย สองพันสองร้อย เท่านั้นสำหรับเสือจิ๋วสามห่วงสวยๆเลยนะพี่นะเลี่ยมสามห่วงสวยๆเลย สองพันสองร้อย เป็นเงินนะจ๊ะพี่เงินประกันเงินให้เลยจ้า ต่อมานี่มาชมนี่พี่เป็นเนื้อทองคำนะพี่นะเป็นหัวแหวน หัวแหวนเนื้อทองคำสวยมากพี่ ข้างในเป็นทองคำนะพี่นะเป็นหัวแหวนหลวงปู่ทวดข้างในเป็นทองคำนะพี่เลี่ยมเงินนะพี่นะนี่หัวแหวนหลวงปู่ทวดด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังจะเป็นอาจารย์ อ่ะด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทวดพี่เป็นหัวแหวน ข้างในเป็นทองคำนะพี่นะแล้วจะมีใบรับประกันทองให้ด้วยอันนี้นะจ๊ะพี่ ชิ้นนี้นะคะพี่ สามพันห้าร้อย เป็นทองคำนะคะพี่ สามพันห้าร้อย แต่กี่กรัมนัดไม่ทราบจริงๆนะคะพี่เพราะเลี่ยมมาแบบนี้แล้วฝากนี่นะคะ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่มีใบยิงทองให้นะจ๊ะพี่เช็คดูได้เลยนะพี่นะนัดขายทองต้องเป็นทองนะพี่นี่มีใบยิงทองมาแบบนี้ จะสะท้อนแสงไฟหน่อยนี่จ้ะ นี่นะคะพี่ ยี่สิบสามจุดสิบหก เค นะคะมีใบยิงทองแบบนี้เลยรับประกันนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่ไปเช็คมาแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะพี่นี่มีทองกี่เปอร์เซ็นต์มีอะไรกี่เปอร์เซ็นต์มีแบบนี้บอกให้เรียบร้อยนะคะพี่เขาเรียกว่าใบยิงทองนะพี่เนาะเช็คได้เลยนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า สามพันห้าร้อยนะพี่นะเป็นเลี่ยมเงินด้วยพี่เลี่ยมเงินแล้วเป็นทองคำด้วยพี่นะ ค้าขายนะพี่นะนะจะชัดเจนเลยพี่ นี่แล้วก็ใบองค์นี้นะจ๊ะเป็นเป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่เป็นเหรียญอินโดจีนนะคะพี่ นี่ อันนี้ไม่ทราบว่ากรอบทองกี่เปอร์เซ็นต์นะคะที่จะเป็นทองแท้นะสามารถจำนำร้านทองได้แน่นอนเพราะเจ้าของเขาทำเก็บไว้นานแล้วพี่นี่มีความจำเป็นเขาเลยมาปล่อยให้หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นอุ้ยตายหนึ่งหมื่นสองพันพี่ขออภัยจริงจ้ะหนึ่งหมื่นสองพันนะคะพี่เช่นกันค่ะทองคำสามารถจำนำได้เช็คได้นะคะพี่ไม่ใช่ทองคืนคืนเงินให้นะจ๊ะพี่เช็คได้เลยนะจ๊ะสำหรับองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งหมื่นสองพันนะคะพี่หนึ่งหมื่นสองพัน อี พี นี้นะคะฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนคนติดตามให้นั้นหน่อยนะคะพี่จ้ะสำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ